เปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนคิหาวทุมหิเขเต ภุมมัทธาทโยจตุโรกปาราราชายามาราชา อินโทเวสุวรรณราชาริยเมตโยโพธิสัตตวกาทโย อริยสาวกาจะพุทธชนะกัลยาณาจะสัมมาทิฏฐิ เยวะพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเคปัสสนา พุทเทสคารวะธัมเมสคารวะสังเคสคารวะ อิโตฐานะโตยาวะปรัมปราอิมัสมิงจักวะเรเทวตา ยามุนิวรวจนังสาธโวโนสุนันตุ ธัมมส